สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็จะพาไปดูนะครับกรมเจ้าท่าเขามีการปรับปรุงท่าเรือแม่น้ำเจ้าพระยา หนุนเที่ยวเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ ทั้งทางเรือโดยสารแล้วก็ท่าเรือข้ามฟาก แล้วก็รวมถึงท่าเรือท่องเที่ยว โครงการพัฒนาท่าเรือแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อการต่อเชื่อมการเดินทางทางน้ำแล้วก็เปิดประตูสู่พื้นที่ท่องเที่ยว รอบเกาะรัตนโกสินทร์เขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในเฟสแรกนะครับก็จะเร่งปรับปรุงก่อสร้างท่าเรือบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์จำนวน 5 ท่า งบลงทุน 190 ล้านบาท ก็ได้แก่ 1 ท่าเรือสาทรตอนนี้ก็เปิดให้บริการไปแล้วนะครับ 2 ท่าเรือท่าช้าง วงเงิน 71 ล้านบาท เปิดให้บริการไปแล้วเช่นกัน 3 ท่าเรือราชินีวงเงินลงทุน 31.4 ล้านบาท คาดแล้วเสร็จในสิ้นเดือนพฤษภาคม 2565 นี้ แล้วก็ 4 ท่าเรือท่าเตียน วงเงินลงทุน 39 ล้านบาท คาดแล้วเสร็จนะครับในเดือนพฤษภาคม 2565 5 ท่าเรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือว่าวัดโพ ตรงท่าเรือนี้นะครับ ทางวัดเขาก็ได้มีการก่อสร้างเองนะ วงเงินลงทุน 37 ล้านบาท โดยเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะเข้ามาดูแลเรื่องการออกแบบแล้วก็การก่อสร้าง เพื่อให้ท่าเรือมีความเป็นมาตรฐานนะครับ เช่นท่าเรือแล้วก็โป๊ะ คลิปนี้ผมจะพามาดูท่าเรือวัดโพ หรือชื่อยาวๆว่าท่าเรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซอยประตูนกยูง ก็เป็นท่าเรือที่ผมยังไม่เคยเข้ามาทำคลิปนะครับ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้านะ ดูแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่มากนะ ตอนนี้ก็มีโป๊ะนะครับ มาติดตั้งแล้ว ตรงนี้ก็จะมีซอยเข้ามานะครับ เป็นซอยประตูนกยูงนะข้ามถนนมหาราชไปก็จะเป็นวัดโพ กรมเจ้าท่ายังมีแผนพัฒนาในระยะที่ 2 ในช่วงปี 2564 ถึง 2565 เพื่อปรับปรุงท่าเรือเพิ่มอีก 15 ท่า ก็จะมีการพัฒนาให้มีอาคารพักคอย เบื้องต้นนะครับก็จะปรับปรุงท่าเรือพร้อมจะทำเป็นระบบปิด แล้วก็มีการติดตั้งซอฟต์แวร์ ระบบการควบคุมภายในท่าเรือ ส่วนระยะที่ 3 ก็จะดำเนินการในช่วงปี 2565 ถึง 2566 ก็จะพัฒนาเพิ่มอีก 11 ท่า เป็นโป๊ะที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความแข็งแรง ท่าเรือที่มีการปรับปรุงเนี่ยก็มีความแข็งแรงแล้วก็มีความเรียกว่าดูปลอดภัย รับผู้โดยสารได้เป็นจำนวนมาก ก็จะทำให้เป็นจุดท่องเที่ยว ท่าเรือวัดโพนะครับจริงๆก็มีกำหนดเสร็จนานแล้วนะครับเสร็จนานแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าติดปัญหาไข้หวัดโควิดนะครับงานก็เลยล่าช้าออกไป ตอนนี้งานก่อสร้างนะครับหลายโครงการเนี่ยก็เลื่อนกันไปหมดเลย ฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นวัดอรุณนะ ผมสังเกตดูนะครับมีเรือเขาจอดใกล้ๆกับท่าเรือนะครับเนื่องจากว่าเขาคอยรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับนักท่องเที่ยวเขาก็จะข้ามไปข้ามมานะครับ ระหว่างวัดอรุณนะกับวัดโพ ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับก็คงจะลำบากนะ การทำมาหากินนะครับในเรื่องการรับผู้โดยสารเนี่ยโดยมากก็จะเป็นชาวต่างชาติมากกว่านะครับที่จะมาใช้เรือหางยาวแบบนี้ เป็นลักษณะเหมานะครับ ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ โครงการปรับปรุงท่าเรือ ก็เริ่มกันที่5ท่าเรือนะครับในเฟสแรกนะ แล้วก็จะมีขยายต่อไปนะครับหลายๆท่าเรือเลยในเฟส2เฟส3ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ VNP มีเรื่องราวใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ